กินเยอะๆตัวไวๆนะลูก
พี่กวางรีบมากินข้าวเที่ยงสิใกล้จะหมดเวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะ
จ้ามาแล้วครับ โอ้ยหิวมากเลยอ่ะ
มามากินข้าวพี่กวางกินเยอะๆนะ
จ้า อืม อร่อย
ผลไม้ก็มีนะพี่
อ่ะน้องคิมก็กินเยอะๆนะ
จ้า
เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่ใช่เวลามานั่งกินข้าวรีบไปทำงานไป
ครับครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยครับ
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะหนู
จะเอาของไปเก็บแล้วจะรีบตามไปทำงานค่ะ
เดี๋ยวฉันมีงานให้เธอช่วย เสร็จแล้ว ก็รีบตามมาล่ะ
ค่ะหัวหน้า เออหัวหน้ามีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะ
เคม ไก่ในฝั่งเราหลุดเข้าไปในห้องน้ำตัวหนึ่ง เดี๋ยวเคมไปช่วยพี่จับหน่อย
เออหนูจับไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวหนูให้แฟนหนูมาช่วยจับให้นะคะ
เดี๋ยว พี่บอกให้ไปช่วยจับคือไปช่วยจับไงมานี่
ปล่อยหนูนะหัวหน้า หัวหน้า
อย่าขัดขืน ถ้ามึงไม่อยากให้แฟนมึงโดนไล่ออก มึงก็ทำตามที่กูบอกซะ เข้าไป
คิน เป็นไรเหรอ
เปล่าจ้ะพี่ ฉันปวดท้องอ่ะ ฉันไปพักก่อนนะ
จ้ะ
เฮ้ย มามามาแล้วครับจ้างมา แล้วเสร็จจะได้รีบกลับบ้าน อันนี้ ค่าแรงของวันนี้คนละสามร้อย
เออหัวหน้าสองสามวันมานี้งานก็เยอะนายจ้างเคยบอกว่าจะเพิ่มให้สองร้อยไม่ใช่เหรอครับ
ก็ดูงานที่มึงทำสิ อู้งานกันเป็นว่าเล่น อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ พวกมึงสองคนใช้เวลางานไปแดกข้าว แล้วอีกอย่างนายจ้างเขาก็ให้มาแค่นี้พวกมึงจะเอาหรือไม่เอา
เอาค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ไปไปรีบไปได้แล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเรียกหัวหน้าพวกคุณมานะคะ วันนี้มีประชุมค่ะ
ครับผม
เอาล่ะทุกคน วันนี้ที่เรียกพวกเราทุกคนมาประชุมอ่ะ มีเรื่องสำคัญจะบอกนะ มีด้วยกันสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ฟาร์มสาขาใหญ่ได้ตัดสินใจลงมา ให้กวางอ่ะ ขึ้นเป็นหัวหน้าคนใหม่
ขอบคุณครับเจ๊
เรื่องที่สอง คุณจอนคะ
ครับ
ฉันไล่คุณออกค่ะ
เจ๊ ทำไมครับ
คุณอย่ามาทำเป็นไม่รู้เลย เรื่องที่ผ่านมาฉันรู้หมดละ ว่าการกระทำของเธออ่ะ มันทุเรศขนาดไหน
อันนี้ ค่าแรงของวันนี้ คนละสามร้อย
เออหัวหน้าสองสามวันมานี้งานก็เยอะ นายจ้างเคยบอกว่าจะเพิ่มให้สองร้อยไม่ใช่เหรอครับ
ก็ดูงานที่พวกมึงทำสิ อู้งานกันเป็นว่าเล่น อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ พวกมึงสองคนใช้เวลางานไปแดกข้าว แล้วอีกอย่างนายจ้างเขาก็ให้มาแค่นี้พวกมึงจะเอาหรือไม่เอา
เอาค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ
ออกจากฟาร์มไปเดี๋ยวนี้เลย ไป
เฮ้ยกวาง มึงมาทำอะไรที่รถกูวะ หรือว่ามึงจะมาเยาะเย้ยกู ที่กูโดนไล่ออก
สันดานอย่างมึงอ่ะแค่โดนไล่ออกไม่พอหรอก
เออนายมีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะ
คิม ไก่ในฟางนอนหลุดออกไปในห้องน้ำตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยพี่จับหน่อย
ทำอะไรกันวะ
เออหนูจับไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวหนูให้แฟนหนูมาช่วยจับให้นะคะ
เดี๋ยว พี่บอกให้ไปช่วยจับคือไปช่วยจับไงมานี่
ปล่อยหนูนะหัวหน้าหัวหน้า
คิน เป็นไรเหรอ
เปล่าจ้ะพี่ ฉันปวดท้องอ่ะ ฉันไปพักก่อนนะ
เคจ้ะ มึงต้องเจอคนอย่างกู